ทำไมต้องไปโรงเรียน อาจารย์ก็ไม่เห็นเซียน และพอเราอยากจะเรียนก็มีเพื่อนชั่วๆมาเกลียนเฮ้ยคุณครูก็ผูกคอตายในห้องน้ำของผู้ชาย บางคนก็โดนกูแทงเลือดทะลักเหมือนน้ำแกง กูเดินไปเดินมาแล้วเห็นเด็กถือถุงทรายกูก็ถามทำอะไรกูว่าแล้วมันไม่สบายโรงเรียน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 พ่อมึงตายเหี้ยเหมือนจะควายแต่ไม่ควายกูพูดอะไรวะไอ้เหี้ยเหมือนกูจะพูดเล่นแต่กูจะพูดจริงเอ้ย รอนะ เออไม่พูดเล่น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 
School's dumb like my shit. There's a bitch holding tits, watching porn, eating corn. Jesus Christ, motherfuck. How big is your brain? Hit your ass with a chain. I'm insane. Feel the pain as I die, so do I. Your dick's really long, that's why I sang this song while I'm playing ping pong.
เอ้ย โอ้ยเฮียอ่ะ What the fuck เฮ้ย เพลงกู ไม่ ไอ้เหี้ย เออ ไม่ยังไปเออโอเคโอเคโอเค นั้นเดี๋ยว เดินไปทุ่งนาไปเจอเพื่อนผม แล้วเขาเป็นใครเขาเป็นกระบือเดินไปทุ่งนาไปเจอเพื่อนผม แล้วเขาเป็นใครก็เป็นกระบือ เดินไปทุ่งนาแล้ว กูจะไปนอนมึงก็ช่วย ไปนอนด้วยกันไอโอเค เพลงนี้มันก็ต้องจบไป bye bye ลาก่อน peace out motherfucker.